สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำนายลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมนะครับโดยพื้นฐานของลัคนาราศีพฤษภนั้น เขาเป็นธาตุดินนะเป็นมีดาวประจำตัวเป็นดาวพระศุกร์กิเลสสมบัติให้ทายพระศุกร์นะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ชอบรักสวยรักงามเก่งในเรื่องของศิลปะพูดจา สุขเยือกเย็นนะเป็นธาตุดินเนี่ยอ่าแล้วก็มีความอดทนขยันขันแข็งหัวแข็งเหมือนวัวตัวผู้นะครับชอบให้คนอื่นชมไม่อยากเด่นดังแต่ชอบให้คนอื่นชมนะฮะบางครั้งก็มีนิสัย แบบไม่ค่อยฟังใครตามตามลักษณะของวัวตัวผู้นะทีนี้เราจะมาเจาะในเรื่องของดวงชะตา ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในภพวินาศวินาศหมายถึง พังทลายนะตามหลักวิชาบางทีเขาเรียกว่าซึมเศร้าเหงาหงอยเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่หลังวันที่สองกรกฎาคมเป็นต้นไป คุณจะหายจากซึมเศร้าเหงาหงอยคุณจะมี energy อุปสรรคอะไรต่างๆที่ยังค้างคาตั้งแต่เดือนที่แล้วเดือนนี้จะได้เคลียร์จะได้แก้นะแล้ว มันคือดาวพระศุกร์ตอนนี้เขาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยคือความมั่นคงสมบูรณ์นะตัวเราเนี่ย จะค่อนข้างแข็งแรงนะ อะไรที่มัน ที่มันคิดมากคิดเยอะขึ้นก็ตัดทิ้งไปนะแล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินเนี่ยก็ ดี นะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อติดต่อเจรจากับคนต่างถิ่นต่างแดนเช่นการเดินทางการติดต่ออะไรเงี้ยจะค่อนข้างที่จะสำเร็จดีอ่าแล้วในในช่วงวันที่ สิบเจ็ดเนี่ยดาวพระอาทิตย์ย้ายไปสู่พันธุพันธุนี่คือเจ้าเรือนที่แข็งแรงมากคนที่กำลังดูบ้านใหม่กำลังดูสถานที่ใหม่หรือดูรถใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะติดต่อหรือทำสัญญากู้ยืมอะไรนี้ต่างๆสำเร็จ ได้ดีส่วนในเรื่องของ บุตรบริวารนะก็ระวังในเรื่องของ มีปากเสียงกันนะในช่วงหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย จะมีปากเสียงซึ่งกันอย่างเช่นถ้ามีบุตรบริวารในเรื่องของ ลูกเขาจะทำงานได้ขยันขันแข็งมากจากที่เมื่อก่อนมันขี้เกียจตอนนี้ในช่วงหลังวันที่เจ็ดมันจะขยันมากเพราะดาวพระอังคารคือความขยันเนี่ยจะได้มหาจักรมหาจักรคือดีดมากถ้าบอกว่าช่วงนี้ลูกลูกน้องไม่ค่อยดีเลยค่อนข้างขี้เกียจเนี่ยตอนนั้นมันจะขยันให้เรามากๆเลยในช่วงเดือนเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะครับโดยตั้งแต่ดาวพระศุกร์โคจรมาเข้าสู่กุมลัคนาแล้วเนี่ยไม่ไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับศิลปะทำงานเจอคนเจออะไรเงี้ยต่าง ค่อนข้างที่จะดีนะส่วนการทำบุญ ในเดือนเดือนนี้ ไปทำบุญเกี่ยวกับเสริมของลัคนาตัวเองคือวัวตัวผู้นะครับ ไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็จะเสริมดวงได้ดีนะครับ หรือไม่ก็เดินทางไปทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่บ้านนะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอย่างเช่นโอนตังให้พ่อหรือว่าไปทำบุญกับหลวงพ่อก็ได้เหมือนกันครับความรัก ความรักในเดือนนี้คนโสดนะ คนโสด จะได้เจอเด็กใหม่ จะได้เจอเด็กใหม่เด็กกว่าคนที่เด็กกว่าคนที่เห็นแล้วแบบ ตะหือรือเลยทีเดียวนะครับนั่นแหละ จะมีเข้ามาเยอะมากนะครับนะอาจจะคุยกันแรกๆอาจจะไม่ลงรอยกัน แต่ให้ดูไปสักระยะหนึ่งมีโอกาสที่จะสมหวังเรื่องความรักนะครับ ส่วนคนที่มีมีแฟนอยู่แล้วในช่วง เดือนนี้อืมมีโอกาสที่จะไปเยี่ยมบ้านอ่าอย่างเช่นคุณคบกับคนนี้เขาเปิดใจว่าเดี๋ยวพาไปรู้จักพ่ออะไรเงี้ย ก็จะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็จะดีขึ้นนะครับหรือไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวด้วยกันในระหว่างเที่ยวนั้นถูกโฉลกกับดวงอ่าเวลาไปเที่ยวด้วยกันกับคู่รักในช่วงเดือนนี้ อ่าเดินทางไป แล้วก็มีเฮงด้วยนะเพราะมันถูกโฉลกเพราะว่ามันเป็นไปตามดวงคุณไปเที่ยวกับแฟนนะคุณจะมีงานเข้านะงานโปรเจกต์ใหญ่ต่างๆนานา อย่างเช่นคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วก็จะมีโปรเจกต์เข้ามานะโปรเจกต์หรือว่าการติดต่อการสื่อสารใครที่ค้างในเรื่องของการขายก็จะมีโอกาสขายได้ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณนะครับอ่าลุยให้เต็มที่นะครับรักษาสุขภาพจิตสุขภาพใจเพราะว่ามีมฤตยูกุมลักษณ์อยู่มฤตยูคือความผันผวนเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วแต่สภาวะของบุคคลนั้นหมายถึงว่าถ้าเรารู้จักสวดมนต์ไหว้พระเสริมกำลังใจอาอาจจะไปมูไหว้พระพิฆเนศนะ ก็จะถูกโฉลกแล้วก็ทำให้ดวงเราเนี่ยแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วไม่พลาดโอกาสของเดือนนี้เดือนนี้ถือว่าดีมากๆให้คุณลุยได้เลย